และอย่างที่เราเล่ากันไปนะครับว่าในช่วงสงกรานต์แบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยคนนิยมไปกันเยอะ อย่างที่จังหวัดภูเก็ตเองเขามีการประเมินนะครับว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้อาจจะมีนักท่องเที่ยวที่โดยสารทางเรือไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนต่อวันเพิ่มขึ้นสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงเวลาปกตินะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยต้องวางมาตรการด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเป็นจำนวนมากครับลงเรือที่บริเวณท่าเทียบเรืออ่าวฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวไปดำน้ำตามเกาะต่างๆเนื่องจากระยะนี้ยังเป็นช่วงท่องเที่ยวแล้วก็หยุดยาวสงกรานต์ด้วยนะครับ ขณะที่เจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตได้ลงพื้นที่บริเวณท่าเทียบเรืออ่าวฉลองเพื่อตรวจความพร้อมของเรืออุปกรณ์ความปลอดภัยความพร้อมของกัปตันช่างเครื่องแล้วก็พนักงานประจำเรือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ โดยที่จังหวัดภูเก็ตมีท่าเรือ ยี่สิบสาม แห่งนักท่องเที่ยวระยะนี้ก็เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละห้าสิบหรือว่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันและอาจจะทะลุถึง สามหมื่น คนต่อวันได้ จากการสำรวจยังพบว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับไม่นิยมไปแหล่งท่องเที่ยวไกลๆแต่ว่าจะอยู่ตามเกาะใกล้ๆเช่นเกาะราชาใหญ่เกาะเฮเกาะนาคาแล้วก็อ่าวพังงารวมทั้งนักท่องเที่ยวกลุ่มที่นั่งเรือไปดูพระอาทิตย์ตกน้ำที่แหลมพรหมเทพครับซึ่งจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมากจึงต้องมีการวางมาตรการต่างๆไว้อย่างเข้มข้นทั้งการซ้อมแผนเผชิญเหตุและจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยครับ
เนี่ยครับทุกหน่วยงานนะฮะเข้มข้นอยู่แล้วไม่ว่าจะระบบอะไรต่างๆเราวางเราซ้อมแผนกันอย่างต่อเนื่อง เพราะงั้นแต่ละท่าเรือที่ได้มาตรฐานของกรมเจ้าท่าทั้งหมด ยี่สิบสาม ท่าเรือเนี่ยเราจัดเจ้าหน้าที่ ร่วมกับทุกหน่วยนะครับ ได้มีการเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็ checklist ตรวจสอบเรือในเบื้องต้นทุกลำ นะครับแล้วก็ให้ผู้ประกอบการ ที่บริการช่วงนี้นะครับให้มาดำเนินการด้านเอกสาร ไม่ว่าการต่ออายุใบอนุญาตใช้เรือ เรื่องของคนขับเรือต่างๆนะฮะก็ต้องมีประกาศนียบัตรถูกต้อง
เจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตยืนยันว่าหากมีการตรวจสอบพบว่าใบอนุญาตขาดอายุหรือว่าเอกสารอื่นๆไม่ครบถ้วนจะมีการดำเนินการตามกฎหมายทันทีไม่มีการละเว้นหรือผ่อนปรนนะครับ